ปากแดงๆจะไว้ใจได้กาหงจุยปาจะมาหนึ่งฟังสิน หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา เฮาเหมยเหลียนจะมาหนึ่งฟังสินแก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ไปเล่นเจียจะมาหนึ่งฟังสิน ตาหวานๆจะไว้ใจได้กาเทียนเทียนเหยียนจะมาหนึ่งฟังสิน ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา ชวนช่างอีจะมาหนึ่งฟังสิน บ่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา不是我怎么能放心礼拜天好สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะวันนี้มากับเพลงชื่อไว้ใจได้กาค่ะ เพลงไว้ใจได้กาจะเป็นเพลงของทางเหนือเนาะ เคยได้ยินอยู่ใช่ไหมคะ ไว้ใจได้กาภาษาเหนือเขาแปลว่าอะไรนะ ไว้ใจได้ไหมอย่างนี้เหรอ จะไว้ใจได้ยังไงอย่างนี้ใช่ไหม ภาษาจีนก็เรียกว่า เจิ่นเหนิงฟ่างซินเกอ เจิ่นเหนิงฟ่างซินเกอสะกดพิมพ์ว่า ZEN เสียง3เจิ่นเหนิง NENG เสียง2เหนิงฟ่างซิน FANG เสียง4ฟ่าง XIN เสียง1ซิน GE เสียง1เกอ ฟ่างเจิ่นเหนิงฟ่างซินเกอ ไว้ใจได้กาคำว่าเจิ่นในที่นี้เป็น คำสั้นๆนะจริงๆก็พูดว่าเจิ่นเมอเจิ่นเมอแปลว่ายังไงจะไว้ใจยังไงอย่างนี้ใช่ไหม เจิ่นเมอแปลว่ายังไงเหนิง ก็คือสามารถ อย่างเงี้ย ก็ฟังซินแปลว่าไว้ใจ เกอเพลง ในเนื้อท่อนฮุกเขาก็ร้องว่าปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หงจุ๋ยปาปากแดงๆ HONG เสียง2หงจุ๋ยปา ZUI เสียง3 BA ไม่มีเสียงหงจุ๋ยปาปากแดงๆจะไว้ใจได้กาเจินเมอเหนิงฟังซิน ZEN เสียง3 ME ไม่มีเสียงเจินเมอเหนิง NENG เสียง2เหนิงฟังซิน FANG เสียง4ฟัง XIN เสียง1ซิน แล้วก็ตอบว่า หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กาเหาเหมยเหลี่ยนเจินเมอเหนิงฟังซิน เหาเหมยเหลี่ยนสะกดพินอินว่า HAO เสียง3เห่า เหมย MEI เสียง3เหมยเหลี่ยน LIAN เสียง3เหลี่ยนเหาเหมยเหลี่ยน อ่านงี้นะไม่อ่านว่าเหาเหมยเหลี่ยนงี้ไม่ได้นะเหาเหมยเหลี่ยน เจินเมอเหนิงฟังซินหน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา เจินเมอเหนิงฟังซินก็บอกพินไว้แล้วนะว่า ZEN เสียง3 ME ไม่มีเสียงเจินเมอเหนิง NENG เสียง2เหนิงฟังซิน FANG เสียง4ฟัง XIN เสียง1ซินเจินเมอเหนิงฟังซิน แล้วก็ แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา แก้มคำว่าแก้มเรียกว่า เหลี่ยนเจี๋ย เหลี่ยนเจี๋ยแปลว่าแก้ม ขาวก็ไป ก็เรียกรวมกันว่า ไปเหลี่ยนเจี๋ยหรือจะพูดว่าไปไปเหลี่ยนเจี๋ยก็ได้ แต่พูดสั้นๆว่าไปเหลี่ยนเจี๋ยเนาะ ไปเหลี่ยนเจี๋ยก็ BAI เสียงสองไปสีขาว เหลี่ยนเจี๋ยแก้ม LIAN เสียงสาม JIE เสียงสองเหลี่ยนเจี๋ยแก้ม ขาวๆก็ไป ไปเหลี่ยนเจี๋ยเจินเมอเหนิงฟั่งซิน ตาหวานหวาน จะไว้ใจได้กาก็ เถียนเถียนเอียนเจินเมอเหนิงฟั่งซิน TIAN เสียงสองเถียน เถียน TIAN เสียงสองเถียนเยียน YAN เสียงสามเหยียนเหยียนจริงที่แปลว่าตา เจินเมอเหนิงฟั่งซิน แล้วก็ บ่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา不是我怎么能放心ไม่ใช่ฉันจะไว้ใจได้ยังไงอย่างนี้นะ不是 bu เสียงสอง shi เสียงสี่不是我 wo เสียงสาม我怎么能放心โอเคค่ะ วันนี้ก็จบกับเพลงไว้ใจได้ค่ะแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย